ขายนี่ยไรวบดเมื่อปเนี่ยขาดเนาะบักคอนี่ยขายไนีได้ไนต <c oughs> อ้วอาวมันบักไงบักไงเลยชิมักปลา ก็เลยนู้นเถอะวันนี้ว่ะหมดแล้วเอาสบายดีพี่น้องเจอกันอีกแล้วนะมืันนี้ืันนี้ได้โอกาสดีย่างมามาทางลักซาลเนาะเดี๋ยวสิพามาเลาะตลาดลักซาลบางว่าจะมียังไงเนาะมาหลายครั้งแหละแต่บ่เคยเลาะเนาะเบังน้ำกันนะเนี่ยท่านี้จะเป็นโซนขายเครื่องนะทั่วไปเนาะขายเกือบ ขายลองเท้าต่างๆมีบัตรอันนี้เป็นตลาดหลักซาเอาได้พี่น้องเด้โอโอ้ขายเครื่องขายของหลายเลยนี่เหมืนโซนเขาจีทั้งซองฝากนะั่นโอ้เครื่องหลายเลยเนาะ มากไหมมาตอบไม,ไ,มไม่ิอยสมุนไพร ่อยู่แนี่กินก็มีเดีกยนเฟอรต่าง Lắm. Ừ. con sẽ sợ này nhưng một cửa nữa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ รอตลาดแล้นี้่มากันเลยใครในแต่ก่อนมัดเมื่อยเลยนาะ มกขอนะขายเนี่ยได้ไหนเ้าบัดมือเม่ด้ไว่ะสิซื้อจำเนื่งบอลเละวเนาะคือเม่าเัาเทีอนยันเลก่อนที่ไปมาอะไจังโอ้สีหามือโอ้บังสันเป็นยังนะตาว่ะตาว่เนาะอะไถึง À, vâng đưa ừ, đúng Mê, cứ nhanh tao tao vâng đưa ơi thôi thôi anh một ngày một ngày lên thôi anh ơi thôi anh ơi thôi anh ơi thôi anh thôi anh ơi thôi anh ơi thôi คันชื่อมูนีเขา,ายนยล่มือยกันระทันมืองอ๋อไปรอคุณเลยคุณตลาดแรงอยู่รักซาว,วยเดียวกันลายแล้วมแัแค้น

ตั้งเยโอ้ตุเราบอเคยมารอจะเถื่อนเนาะชิ้นยังชิ้นไรก่าขวง่าไรเนี่ยชิ้นบุก่าเขาิีกชิ้นกวงมันแดงเนาะ

ก ah, ้าก oh ินรเซยนโรเซน้ตั้ออมาลาเถือนเเคยมาเลาะจักเถือนด้นี่ตลาดลักซาน้ำแรงเนาะคนเลาะหลายเนาะสัตว์ปอกเป็นสัตว์ปอกสัตว์ป่าเครื่องปลาคองดงเนาะมีลาย้ัด Nhìn mặc lên này với ta xe à đây, cho kênh <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ซืปอปลครับเอาเนานตายชินมูท like oh, like, ักคนเลยคุยนคนลายเลยเนาะโอ้เคยมาเียงเต็มเลยนี่แมนูตลาดรักซาวเ้อพี่นองขัดกันเลย

ตนนี้โลเอนี่ตนนี้โลเตนหมดแล้วี้เอาตัวเดียวนี่ตัวเดียวอบหจเลยไอ้ทุกตัววตัวใหญ่ โอ้บังไงเท่าไรนี่หกสิบแปดพับอดเจ็ดสิบพันและโอ้ปลาลายเลยนะปลาเซ่ะปลาเกลื่อนเกลื่อนเกลื่อนเอาเ่มได้ซอยันะมีมีสัตปลา ตัวเะไรก็ชีแซ่เลยตัวตุกไก่ตุกไก่เนี่ยเสพนี่ยไหาไม่เคยกินไม่ใช่เนี่ยหักระหอกจะทานเลยเนาะเนาะเอาไม่ต้องไปซื้อไก่อะไรกันใช่ไหงงมาามาแต่ละเทียวผมเคยมาเลานะเนี่ยโอ้แต่ก้าวใครอยักได้มาคอเนี่ย หกเลยจ้ะซีดไีดซปดซีดีดดตัว้้ากัขอร้านเจ็ดสิบาซื้อแล้วซื้เจ็ดสิบนี่เหรอห้าหกหาเจ็ดส

สำ,สำกัรก็อยู่ทักแขกเชนหาว่าอะไรที่เรเไเาไปเลยสั่งเลยนเออเปนหนึ่งออคนไลยเลยพนะี่น้องตลาดลักษาคนค,คึกคักดีขนาดคนมาเลาะเป็นเป็นตลาดแรง mm. พี่น้องก็สัตว์ป่า เครื่องป่าคองดงหรือว่าหมักหมอกหมอกใหม่ด้ว่าผักหอมผักหอมเต็มเลยพี่น้องเขาจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนเลยทงเทนพวกหนึ่งสาพันเขาซื้อมื่อเนี่ยซื้แตกใช่ไหมเนาะมันสิไปแตกไปเอนนั้นเลยมันซีฮามื้อยังจะไปเวียดเดือนนะหรือว่าันกลับมาจางมาซื้อเออือสามพันคือคักดีขนาดพี่น้องทางหุ่นจะขายเป็นซีดเนาะ ต่อันนี้จะเป็นสัตว์ป่าของดงหรือว่าของที่พี่นอ้องปลูกเขามาขายเห็นไหมมีนอต่อข้าวตาวอันแรกเรสิบขันขึ้นไม่ดีเลยเข้าคล้ายทรงเคยเองเลยทางโซนทางเบอร์ไหนจะเป็นขายเครื่องใสหนาวหนาวหนาวพี่นอ้องคักาลิคือคื้นนาะตลาดเข้าเนาะมันมีเครื่องลาย,ยานีเห็นไหอันพ,หนพวกกระหอกกระแตญบุญแค่กลัวญี่ปุ่นที่กลัวเห็นไหม ก้กำทำโล่เลยของม่โอ้ขยกอะไรขนมมันเลยวัดเมื่อกันคัมเอมาไปคันบอด้มาก็ให้พวกีแวซื้อเมื่อให้ มาได้ย <t oms> <t oms> <m> ังไงมือเลยมือออกจากกันเลยเออหลุดไปเลยนี่มันแตกข่อยทางโปแตกแล้วมันแข็งเยอขนมมันทางโซนเบื้องนี้จะเป็นคลายเครื่องสำอางบ่อเครื่องใส่บ่อเครื่องเด็กน้อยเนาะต่างๆเสื้อผ้าโอ้ตลาดนี่ตั้งใหญ่เลยเนาะเขาหลอกไปเบื่อได้ทางนั้นขายซีนทางนั้น หอันนี้เ <notamment> ป <Douglas> ็นโซนขายเครื่องสำอางอ่นไอดเด้วยเพชรเขาขัวในขณะจากษาเรื่องบัวื้อวะด้วยเพื่อนเขามีหรืเ่ซื้อแล้วนะซื้อบักเพชรให้ก็ได้เครื่องเ้อเขาขัวทาไว้ขัวเอาก็ได้ นี่มของกัวเลมีเลยซื้อเลยก็ได้ตัวละสิบพันห้าพันบเอีเอาลตกันเลยไบหาพันเอองอันนึงสองอันสิบ้วนนีจะเป็นโซนอ่ะขายข้าวปอกข้าเปียกใช่่ะเออเสร็จแล้วในสักกอนเออจริงวะข้าเปียกญ่แล้วเนี่ยข้าวเปียข้าวซอยข้าซอยข้าวเปียก อันนี้แหละตัวเจาะเมียเจาะยากเขาซอยอ๋อเมื่อก่อนมันก็เพื่อหอดพุ่นกระสมแล้วมันก็บูดรนะอันนี้แหละตัวเจาะหยากได้เขาซอยเขาซอย ຕັ້ງຫຼາດເລັກ3ຍັງບໍ່ໃຫຍ່ຊັ້ນນີ້ທີ6ເພີ